อ่า
ขอต้อนรับเข้าสู่ Live Sunday ครับ อย่างเป็นทางการนะครับผมที่ Siam Square Soi สาม DJ LAB SIAM แห่งนี้ครับผม ก็วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับผม
อืม
ด้วยหัวข้อวิธีการหา
อืม
Connection
connection
อ่า
นะ
สืบเนื่องจากเราเจอหลายๆโพสต์
ใช่
อ่าว่าแบบ
ปปัญหาเนี้ยแม่งเป็นปัญหาแบบว่า
ปัญหาโลกแตก
เออมันเหมือนแบบไก่เกิดก่อนไข่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
บางคนก็บอกไม่ต้องมี บางคนก็บอกเฮียไม่มีไม่ได้ อ่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมประเด็นคือมันเริ่มมีโพสต์นี้อีกแล้ว
อ่าใช่ใช่ อ่า
เหมือนกับถ้าไม่เป็นดีเจไม่มี connection อ่ะก็คือไม่มีงาน เหมือนไม่มีความหมายเอออารมณ์นั้น
อ่ะอะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้น
อารมณ์นั้น ซึ่งก็แบบว่า มันก็ดูแบบ โอ้โห น้อยเนื้อต่ำใจนะ แบบว่า
อ่า
โพสต์โพสต์แบบน้อยใจอะครับ
เออโพสต์แบบน้อยใจ ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาประสบพบเจออะไรมา ถามว่าข้อความนี้จริงไหม คุณว่าจริงไหมหมิง
ส่วนหนึ่งนะ
ส่วนหนึ่งอ่ะให้ให้เต็มร้อยให้เท่าไหร่
ส่วนตัว
ความจริง
สามสิบ
สามสิบเหรอ เชี่ยอ่ะพี่พี่นัตตี้
ผมให้ห้าสิบ
ให้ห้าสิบเหรอ
หรอ
ให้ครึ่งหนึ่ง
ให้ครึ่งหนึ่ง
เพราะว่า
ผมแม่งให้แปดสิบเจ็ดสิบเลยนะ
เย็ดเค
ใช่เหรอ
เออ จริง จริงจริงผมให้แปดสิบเจ็ดสิบเลยนะ
เออเออเนี่ยเห็นป่ะขนาดพวกเราเล่นดีเจมานะเรายังรู้สึก มันไม่เท่ากันเลยอ่ะ
อย่างแรก
เออมันไม่เท่ากันเลย
อ่ะ เอาเอามึงก่อนเลยหมิง สมมุติว่ามึงมีร้านนี้เล่นอยู่ แล้วแล้วจะให้คนไปเล่นแทนหรือคนไปเล่นด้วยกัน
อ่า
มึงให้คนรู้จักหรือคนไม่รู้จัก
ให้คนรู้จักสิ
อ่ะงั้น connection เว้ย
อ่ะ อ่า
ใช่อันเนี้ย แต่แต่ทีนี้เนี่ยเอาเอาผมรู้จักคนเยอะแต่คือ
อ่ะใช่ไง
ผมจะจะเลือก
อ่า
คนที่แม่งเข้ามือสุดอะที่เคยเห็นเขาเล่น
ก็ใช่ไงก็คือเขามี connection กับเรา
อะไรอย่างนั้น
เราต้องรู้จักเขา
อืม
แต่ถ้าเกิดแบบใครไม่รู้เบอร์ใบมาเราก็ไม่ให้ไปหรอกถูกป่ะ
ใช่
อ่า
ใช่
กูเลยคิดว่าแบบ คืออย่างน้อยๆอ่ะแม่งต้องเป็นคนที่รู้จักกัน
คนใกล้ก่อน
อืม
อ่า ต้องคนใกล้ก่อน เอางี้เอางี้ เอาเราเราเอาทีละประเด็น
คนหนึ่ง
อ๋อนี่นี่คือโพสต์โพสต์โพสต์ต้นทางการเป็นดีเจเหรอ
คนต้นทางต้นเหตุ
ถ้าไม่มีพรรคมีพวก มึงอย่าหวังจะได้เข้าไปเปิดในถิ่นเขา ออดิชั่นให้ตาย มึงก็ไม่ได้เข้า มันคือเรื่องจริง อ๋อ อันนี้คือเน้นออดิชั่น
อ่า
ตรงๆอ่า
ใช่
โอเค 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 คือจริงๆคำว่า connection มันก็คือการรู้จักกัน
อ่าใช่ใช่
ถูกป่ะ เราจะได้ connection มาก็ต่อเมื่อเรามีแบบว่ามีผลประโยชน์ร่วมกัน
ต่างตอบแทนอะคำนี้เลยเออต่างตอบแทน
ใช่ เขาให้เงินผม เขาให้งานผม กูก็ให้มึงไปเปิดเพลงให้กู
ถึงว่า
ใช่
อ่า
อ่าอะไรอย่างนี้ก็ดูดูไม่ได้แย่นะ
แลกเปลี่ยนกัน
อือหือ
แต่คำคำว่า connection มันดูลบเนาะ
มันไม่ลบอ่ะมันอยู่
มันมันถูกใช้ไปใน
ใน
เออถูกใช้ไปในทางลบ
จริงๆมัน ถูกใช้ไปในทางลบ
ทางลบ
ใช่ใช่
สำหรับวงการดีเจนะแต่ถ้าเป็นวงการเช่นไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องการมี
ใช่
connection แม่งคือแบบเครื่องหมายบวกเออมันคือบวกหมดเลยอ่ะ
อ่าใช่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 
พอมันเป็นดีเจอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าไอ้เหี้ยคำคำว่า connection อ่ะมันดูกลายเป็นลบแทน
มันดูแบบว่า
มันอยู่ผมว่ามันอยู่ที่ใครอยู่ที่ใครพูดด้วยอ่ะ
อืม อยู่ที่บริบทด้วย
ก็ด้วยก็ด้วยก็ด้วย
อืม
ส่วนหนึ่ง
ก็ด้วยประมาณว่าแบบ
อืม
เอ้ย ถ้ามึงไม่มี connection อ่ะ เรียบร้อย อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ
อ่า
แต่แต่ผมว่าผมไม่เคยไม่เคยพูดกับคนแบบว่าดีเจหน้าใหม่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่บอกว่าบอ
มึงต้องมี อ่าแล้วแต่กูไม่เคย
อืม
กว่าเฮ้ย
<laughs> เหี้ย
มึงไม่มี connection มึงไม่รอดหรอกในวงการเนี้ยเพราะว่าไม่ไม่มึงสร้างได้ด้วยตัวมึงเอง
เออเข้าใจเข้าใจ ประเด็นเลยอันนี้
อืม
เรื่องออดิชั่น
อ่า
ออดิชั่นต้องมี
เถียง
connection ป่ะ
เถียงไม่
ถ้าออดิชั่นจริงๆเพื่อเราต้องการคนที่แม่งตรงจริงๆผมไม่สนว่าคุณจะรู้จักผมไหมหรือคุณจะเป็นใครที่อยู่ข้างตัวผม
อ่ะอันนี้พูดในมุมมองดีเจหรือมุมมองเจ้าของร้าน
มุมมองเจ้าของร้านเลย
ไอ้ยาอ่ะโอเคเอามึงพูดในมุมมองอะไรดีเจ
ผมผมผมมอง
ผมมองคุณออดิชั่นไหม
อ่ะมุมมองคนออดิชั่นอ่ะโอเค
อืม โอเค
สำหรับผมผมให้คำตอบไม่ได้ว่าไม่เคยไป
ผมผมไปออผมไปออมาเยอะอยู่แล้วก็
<laughs> ไม่เคย ไม่เคยออ่ะ
ผมไปออมาเยอะอยู่แล้วก็ติดก็ติดแล้วหลายที่อยู่
เออ
การไปออดิชั่นแล้วเราติด <coughs> ร้านนั้นเรารู้จักกันมาก่อนไหม
<laughs> เป็นร้านหนึ่งอ่ะเป็นร้านมีชื่อแล้วกัน
อ่า
ผมเข้าไปเล่นได้จากการออดิชั่นเจ้าก็เจ้าของไม่รู้จักเลย
อ่า รู้จักคนที่มาดูเราออดิชั่นแบบคนที่มาแบบมามามาจ้างเราอ่ะ
แต่คนที่เรียกคนที่เรียกผมไปออดิชั่นอ่ะโอเค
อ่า
รู้จัก
รู้จักกันแล้วเขาเป็นมีตำแหน่งในนั้นไหม
แต่ แต่พวกแต่พวกคนที่มาดูอ่ะพวกแก๊งเจ้าของเราผมไม่เคยรู้จักเลย
อ่าไม่แล้วแล้วคนที่เลือกเราไปออ่ะเขาเขามีส่วนในการตัดสินเปล่าว่าใครจะได้ไม่ได้
อันนี้ไม่รู้แต่คือแต่คือคือผมไปเล่นอ่ะรอบแรกเล่นเสร็จปุ๊บผมก็นั่งดูคนอื่นออสักพักผู้จัดการเดินมาบอกเฮ้ยขึ้นไปเล่นอีกรอบดิสักพักบอกที่เอามึงต้องมาเล่น
อ๋อไม่รู้ อืม อ่า อ๋อก็คือเหมือนกับเขาติ๊กไว้แล้วว่าอ่ะไอ้นี่นะไอ้นี่นะไอ้นี่นะ
มึงมาแน่นอนแต่วันนั้นที่ผมไปดูก็คือมันมีคนเข้าตาหลายคนมาก
อ่า
แต่ร้านเลือก ผมคนเดียว
อ่ะโอเค
ที่ติด
คือเราไม่รู้ว่าคนที่เรียกเราไปออกเขาเขาเป็นคนที่แบบว่ามีส่วนในการตัดสินใจหรือเปล่าถูกป่ะ
อืม
ใช่คนหนึ่งแหละ
อ่ะอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเฮ้ยกูมั่นใจว่าแม่งต้องต้องอย่างน้อยต้องฝีมือ
ใช่ต้องฝีมือ
ถูกป่ะ
ใช่ฝีมือต้องมีด้วย
เท่านั้น อ่า
และที่ไม่ได้ออแต่ได้เล่นล่ะเกิดอะไรขึ้น
นั่นแปลว่า
มี
ก็มี connection ไง
อ่าใช่หนึ่งหนึ่งคือ
connection อันนั้นคือ connection
connection สองคือ
อ่าก็มี connection ไง
คนที่เลือกอ่ะเชื่อเชื่อว่า
อ่า
เชื่อมือว่าแม่งเล่นได้
คนคนเนี้ยทำได้
ทำได้
อ่าทำได้
คือฝีมือเป็นที่ประจักษ์นี่อะไรอย่างนี้หรือว่าชื่อเสียงเลื่องลืออ่าเพราะเหมือนกับว่าเอ้ยรู้มือกันอยู่แล้ว
ใช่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  ใช่อย่าง ใช่เขาบอกคือคือคนที่ดูเขาบอก
มั่นใจ อืม
อันเนี้ยผมมั่นใจเลยว่ามีพี่มีพี่อีกคนนึงมีพี่คนที่ทำได้แน่นอนครับผมเชื่อโอเคงั้นลุยเลยครับพี่
อ่า อ่า อ่ะ โอเคอันนี้อันนี้ในกรณีนี้พี่ให้คำว่า connection เวลาไปออดิชั่นเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถูกป่ะ
ห้าสิบใช่
ไหนบอกหน่อยห้าสิบนี่มันยังไง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือหนึ่งคือคุณเป็นใครไม่รู้เว้ยแล้วถ้าสมมุติคุณเป็น
คือ อ่า
no name
อ่า
แล้วคุณไม่ได้อยู่ในเครือข่ายใดๆเลย
คือแบบว่า
คุณจะไม่มีทางได้งานนั้น
ไปงานไปไปออ่ะไม่รู้จักใครเลย
อ่าใช่
<laughs> อ่าโอเคโอเคอันนี้เข้าใจได้แล้วถ้าผมพูดว่าเขาไม่รู้จักใครเลยก็จริงเว้ยแต่พอขึ้นไปเล่นแม่งโดดเด่นมากอะ
อ่า อ่า อืม นั่นคือสุดยอดเลยนั่นคือสุดยอด
นั่นแหละคือดะคือแสง
อ่าการออดิชั่นเนี่ยโอเคห้าสิบห้าสิบถือว่าถูกนะ
เลย อืม อ่า
สำสำหรับพี่เนี่ยเพราะว่าคนที่ไปออเนี่ยโอกาสที่ติดมี connection ก็มีโอกาสสูง
ใช่
ถูกต้อง
แต่คนที่มีฝีมือก็มีโอกาสสูงเหมือนกัน
มาก มีโอกาสสูงเหมือนกันถ้าเล่น
ถูกต้อง
มันก็เลยห้าสิบห้าสิบ
เข้าตา
ขอแค่เก่งอ่ะจริง
อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะสภาพเนี้ย
ๆอืม
อันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้พูดแบบบูลลี่หรืออะไรนะ
อ่า
อืม
แต่สภาพแบบเนี้ยที่เราที่เราเจอกันอยู่เนี่ยมันคือเขาเรียกว่าอะไรสภาพสังคมดีเจในเมือง
อ่ะ
อ่าใช่
อืม
ใช่ใช่
ถูกป่ะ มัน
ใช่
ใช่
คือสภาพสังคมดีเจในเมืองแต่เท่าที่ผมสัมผัสมาเพราะผมก็ไป
ใช่ใช่
อืม
ต่างจังหวัดเยอะ
อ่าอ่า
หลายหลายจังหวัดอะดีเจเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเป็นค่าย
อ่าค่ายจากคน
เป็นค่าย
เป็นค่าย
นี้คุมบุ๊กนี้เขาก็ไปเอาคนว่าอ่า
ค่ายซ้ายค่ายขวา
เพราะว่าร้านร้านร้านแต่ละจังหวัดมันไม่ได้มีเยอะเหมือนแบบโอ้
อะไรอย่างนั้นเลย
ใช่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 
โห นี่กรุงเทพ ที่เดียวไม่มีเป็นร้อยนะ
อ๋อ
<laughs> ใช่ป่ะอ่า
เข้าใจได้เข้าใจได้
อย่างบางจังหวัดมันจะมีอยู่ประมาณแบบสามสี่ที่
อ่า
แต่ว่าผมไม่เคยไปเล่นต่าง
แล้วก็มีบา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 ไปใช่ไหมก็
ใช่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 
ไม่เคยไปเล่นต่างจังหวัดเข้าใจ
อ่าก็จะมีคนที่แบบว่าดูร้านนี้ร้านนี้อยู่นะ
อืมอืม
แต่ว่าจะไม่ใช่แบบอย่างในในเมืองที่แบบว่ามันมันเยอะก็มีหลายกลุ่มหลายก้อน
อืม อ่า
มันก็อาจจะแบบต้องรู้จักกันนู่นนี่นั่นแต่พออยู่ที่อื่นปุ๊บมีร้านน้อย
ควร อ่า
มันก็จะกลายเป็นแบบเหมือนมีสองฝั่ง
อ่
มีสองคนอะไรอย่างนี้
อ่า
า
และมันก็จะแบบ
นักเรียนเราไง
อ่าใช่ไหม
อ่าใช่ใช่มีนักเรียนเรา
ใช่ไหมที่ที่วันนั้นที่มาบอกเอ้ยงั้นมึงถ้ามึงเก่งแล้วมึงสวยด้วยมึงมาอยู่กรุงเทพง่ายกว่า
ที่พูด อ่า
อ่า
มึงจะอยู่ตรงนั้นทำไมใช่ไหม
พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย
กลายเป็นปัญหาไง
บางทีมันไม่ใช่เรื่องของฝีมือหรืออะไรละมันกลายเป็นเรื่องแบบผลประโยชน์
อืม connection แหละ
connection จริงๆอันนี้คือ
อ่า
ต้อง
connection เลย
เงินอะ
อันเนี้ยอ่าใช่ครับ
<laughs> เงินอะอะไรอย่างนี้
อืม
ซึ่งจริงๆอะโพสต์เนี้ยที่เขาโพสต์เนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะหมายถึงอันนี้
อาจจะเป็นอันนั้นอ่า
อันนั้น เพราะดูแล้วเนี่ยคือว่า ไม่ใช่ถิ่น
ไม่ใช่
อืม
อืม
ไม่ใช่เจ้าถิ่นนะไม่ใช่เจ้าที่อ่ะมีทุก
อ่าไม่ใช่ถิ่นใช่ไหม
แล้ว
อืม
ที่เจ้า
ใช่
แล้วแล้วแล้วก็มีอีกอย่างอีกอย่างที่เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าสุดท้ายก็คือบางครั้งบางทีการเปิดออดิชั่นน่ะ
ที่ไง
อืม
บางครั้งบางทีมันคือการที่ เขา ไม่ไป shoot ใครโดยตรงและคนคนเขาจะเรียกราคาแรงๆกลับมาอย่างเช่น
อืม อืม
สมมติผมไป shoot พี่นัตตี้โดยตรงพี่นัตตี้อาจจะชาร์จราคาผมแรงมากเลยแต่ถ้าผมเปิดออดิชั่นเนี่ย
อ่า ก็ถูกก็ถูก
แล้วพี่นัตตี้มาออเนี่ย
อืม
อืม
ผมจะไม่ได้ราคาแบบที่ผมไป shoot เขาโดยตรง
อ่าก็ถูกก็ถูก
อืม
เพราะฉะนั้นการเปิดออดิชั่นอ่ะมันก็เป็นเหมือนการที่เอาราคา standard อ่ะว่าทุกคนน่ะได้เท่านี้ยังไม่มีใครได้พิเศษกว่านี้หมายถึงในมุม
อ่า
Resident
อ่า
แต่ในอีกมุมหนึ่งที่ผมเห็นก็คือว่าอย่าลืมนะครับว่าการออดิชั่น DJ คือเหมือนการเข้าสังกัดไปแบบอ้อมๆไม่ได้โดยตรง
อืม
เพราะสุดท้ายแล้วคือว่าการที่คุณเล่นร้านนี้มันหมายความว่าภาพคุณก็ติดอยู่ร้านนี้ คนคุมคุณก็เป็นคนนี้เหมือนกัน
อืม
ถ้าเกิด ไม่รู้จักกันจริง หรือใหม่มากๆสุดท้าย ถ้าใหม่แล้วฝีมือดีก็อาจจะได้จอยอยู่ในกลุ่มเขา แ
อืม
อ่า
ต่ถ้าใหม่แต่ฝีมือก็เท่าๆกันอะ ยังไงซะผมก็มองว่าผมก็เอาคนรู้จักก่อน
อืม
อืมอันนี้อันนี้จริง
อยู่ดีเหมือนเดิม
คุย
ใช่ไหม
<laughs> อันนี้จริง
เข้าท่านี่เข้าท่า
มันต้องคุยให้รู้เรื่องอ่ะ
อ่า
อ่ะ
เออ
อ่ะเรากลับเรากลับมาเรื่องออดิชั่นต่อ
อืม
คราวนี้ตอนเนี้ยเมื่อกี้ที่เราพูดนะเราผมว่าเราพูดในหมวดดีเจแล้วแต่ในมุมมองคนที่เป็นเจ้าของร้าน
อืม
เขามองออดิชั่นยังไง
ผมไม่รู้อะเพราะว่าผมไม่เคยอยู่มุมตรงเจ้าของ
เราถูกไหม
อ่ะแต่แต่ผมว่า condition เจ้าของแม่งมีเว้ยทุกวันนี้มันไม่ต้องสนเรื่องฝีมือแล้วแม่งสนเรื่อง look
อ่าสวัสดีครับแลนดี้
ใช่
มันมีมัน
อืมรันดี้รันดี้
มันมีร้านมันมีร้านร้านหนึ่ง
เฮ้ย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 
อย่าอย่าพูดชื่ออย่าพูดชื่อ
เฮ้ยอย่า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 ห้ามก่อนห้ามรู้รู้รู้
โทษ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 
เออรู้
กูไม่มีเงินกูไม่อยากโดนฟ้องเนี่ย
เอาว่าเรารู้กันก็คือสุดท้ายมันมีเรื่องของ
นะ
เออ
ภาพลักษณ์เข้ามาเกี่ยวด้วยว่าภาพลักษณ์ที่จะอยู่ร้านนั้นได้หรือเปล่าบางทีการออดิชั่นมันเป็นการหาภาพลักษณ์ร้านด้วย
ภาพลักษณ์ แค่ไปเล่นแค่ยืน
ก็ด้วย
หนึ่ง
แค่ไปเล่นแล้วยืนบนบูธอ่าถ้าลงมาเออเฮียดูดีมึงได้เล่นมันมีครับมันมีเชื่อผมว่ามันมี
อ่า อ่า
ไม่เอ้ยไม่แปลกอันนี้ไม่แปลกไม่แปลก
นี่ อืม
อันนี้
กูเชื่อมึงกูอยู่กูอยู่ที่เดียวกับมึงนั่นแหละ
เพราะว่าบางทีมันก็
กูเชื่อมึงพี่หญิง
ไม่บางทีอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ร้านนั้นอีกที่อีกที่นึง
คือเรื่อง
เดี๋ยวหลังไมค์
หลายที่ด้วยโอ้โหหลายที่ว่ะ
เรื่องเนี้ยกูคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติเว้ยเพราะ
อ่า
บางทีอ่ะร้านแต่ละร้านเขาก็มี target ที่ไม่เหมือนกัน
อืม
อืม
ถูกป่ะบางร้านเขาก็ต้องการ target ที่จะแบบใช้คน look ดีมาดึงดูดลูกค้า
หนุ่มหล่อสาว
ใช่หนุ่มหล่อสาวสวย
บางร้านเขาต้องการ
สวย
ใช่
target ที่คนที่เปิดเพลงเก่งมาดึงดูดลูกค้า
อ่
อ่า
อ่
อันนี้
ใช่
า
า
อ่ะอันนี้ก็แล้วแต่เจ้าของร้านไปแต่มันมีแบบนี้เว้ยเคยได้ยินเรื่องเรื่องนี้ไหมเป็นเรื่องที่เล่าขานกันต่อต่อมา
เจ้าชื่อเรื่องพญานาคบอ
ไม่ <laughs> ในกลุ่ม Facebook คนดนตรีหางานกลางคืน
อ่า อ่า อ่าต้องมีชื่อกลุ่มไหมเนี่ย
กูไม่คิดอะไรกูบอกไปแล้ว
จริงแหละ
อ่ะโอเคคือเรื่องมันมีอยู่ว่าหลายๆร้าน
อืม
ที่เป็นร้านรับออดิชั่น โดยเฉพาะร้านดนตรีสด
อ่า
Yeah.
ทำการออดิชั่นในเวลาเปิดร้าน
อ๋
อ๋อ
อ่า
อไอสัตว์
อ่า
เข้าใจป่ะ
อ๋อจริง
เล่นฟรีเล่นฟรี
อ่า เข้าใจเลยใช่ไหม
เคยเคยผมก็เคย
เล่นฟรี
แต่แค่บอกว่าออดิชั่นแล้วก็ออดิชั่นไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆเออไปเรื่อย
<laughs>
ๆ ออดิชั่นไปเรื่อยๆ
มึงอออไปเรื่อยอ่ะ
อ่าเอาไปเรื่อย
ๆร้านไหนไม่รู้แต่แบบผมให้คออ่ะ
อ
คอใหญ่ๆเลยอ่ะ
อไม่มีที่สิ้นสุด
ๆอ่านะคืออันนี้อันนี้คือในสายดนตรีสดเจอกันเยอะจนชิน
อืม ใช่
ในลักษณะแบบดีเจอาจจะอาจจะไม่ใช่แบบนี้
มี
แต่อาจจะเป็น อเอาอเอา engage
อ่า
เออมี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 
อ่ามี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  ไอ้เหี้ยประเด็นนี้
อ
มี
ดังสัตว์เออดัง
นะใช่ไหม
ประเด็นนี้
สัตว์
มี
อ่า
เลย
ซึ่งการออดิชั่นนั้นน่ะไม่ได้ต้องการผลลัพธ์อะไรหรอก
เขาบ่น อ่ะแค่อยากเอ็นดักได้ engage เฉย
อยากได้อยากได้ความสนใจอยากได้
ดักอะดักอะ
engage อยากได้แบบความสนใจจาก
ๆอืม
ดีเจ
กลุ่มดีเจต่าง
อืมเพราะดีเจที่จะมาออดิชั่นแน่นอนว่าเขาต้องมานั่งกดติดตามร้านคุณแน่ๆ
ๆอ่ะใช่ใช่อยู่แล้ว
ถูกไหม เออ ไอเชี่ยแม่งเหมือนเป็น clickbait อ่ะ
ซึ่งคำซึ่งคำ คำถามที่เจอคือว่าออดิชั่นแปดสิบคน ออยังไง
อืม
อ่ะใช่ออยให้หน่อย
มึงพูดชื่อร้านเลยไหมเฮีย
ไม่
<laughs>
ไม่เอ้ยนี่ผมพูดทะลุยอดไปไกลเลยร้านไหนก็ไม่รู้
อ๋อโอเคโอเค
อ่าโอเค
ก็คือด้วยด้วยความที่มันเยอะอะ
อ่าคุณ ออนเลนนะฮะ ทางร้านครับเป็นคนพูดเราต้องการคนที่นำเสนอสิ่งใหม่ๆเราต้องการคุณสุดท้ายเจ้าถิ่นบอกยึดแนวนี้นะอ๋อ
อ่าจริง
คือตอนตอนจะเอาเข้าอ่ะพูดแบบดิบดีอะไรอย่างนี้
จริงจริงจริง อ่
อ่
แบบว่าโหย
า
า
เราต้องการนู่นนี่นั่นแต่ไปถึงก็แบบไม่เอางั้นไม่เอาอย่างนี้
สร้างภาพสัตว์ อืม เออ
แค่นี้เท่านั้นอ่ะคราวเนี้ยมันก็มีกรณีแบบนี้ในการออดิชั่นเนี่ยคราวเนี้ยไอออดิชั่นเนี่ยมันเป็นผมเรียกว่าออดิชั่นปลอมแล้วกัน
อ่า เออ
อ่า
ออดิชั่นลม
ซึ่งออดิชั่นปลอมเนี่ยฝีมือพึ่งไม่ได้ connection ล้วนๆอ่าใช่ไหม
ใช่
มีมีพวกนี้มี
มีอยู่แล้วนะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวมากลับมาต่อเรื่อง connection กับออดิชั่นกันหน่อย
อ่ะ
เมื่อกี้เราพูดเรื่องไอ ออดิชั่นแบบที่แบบออดิชั่นแบบเสมอภาค
อืม
นะ
อืม
ฝีมือไม่ก็ต้องมี connection
อืมอืมอืม
กับออดิชั่นแบบออดิชั่นปลอม
ออดิชั่นแบบ
อ่า
<laughs> ซึ่งแบบว่ามึงมึงไม่มีหวังหรอก
engage
ไม่ต้องหวังหรอกเอาไป
เออมึงไม่หวังหรอกมึงไปออดิชั่นก็เท่านั้น
แต่พวกอย่างร้านที่ผมดูแลอย่างเงี้ยผมส่วนใหญ่ผมผมจ้างเลยจ้างเพื่ออผมไม่ได้ขอให้อ
อืม อ่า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 ใช่
ใช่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 ต้องอย่าง
ให้เล่นฟรี ผม
ใช่
นี้
จ้าง
สิ่งที่ถูกต้องครับ
เออ
งั้นพูดเรื่องนี้เลย
เออ จ้างจ้างอ
การออดิชั่นที่ถูกต้อง
อ่า
การออดิชั่นที่ถูกต้องควรจะเป็นแล้วกันเพราะไม่รู้ถูกหรือเปล่าแต่ควรจะเป็นคือคนที่ไปเล่นควรต้องได้รับค่าตอบแทน
อ่าควรจะเป็น ถูกต้องครับถูกต้อง
ใช่
ไม่ใช่ไปออฟรี
ใช่
yes
นะครับผมควรได้รับค่าตอบแทน
ใช่ ใช่
คือเปรียบเทียบได้กับงานทั่วๆไปอย่างพวกงานออกแบบเดี๋ยวนี้นะเอ้ยเอาแบบมาดูก่อนไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวนี้
อืมอืม อ่า
มีค่าแบบก่อนจ่ายค่าแบบแล้วค่อยเอาแบบไปดูนะ
อ่า ใช่
พวกงานดีไซน์งานนู่นนี่นั่น
ไม่งั้นแบบไม่ก็เอามาปุ๊บแล้วมันก็ไปให้อีกเจ้าที่ถูกกว่าทำ
ใช่ไงมันเกิด
ใช่
คือแบบ
มันเกิดอารมณ์นี้ขึ้นแล้วก็เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวนี้ได้มาปุ๊บเอาไปให้
อืม
เอ ไอ ทำ
อ่า
<laughs> เรียบร้อยนะฮะก็คือเดี๋ยวนี้มันจะไม่มีแบบนี้แล้ว
ใช่ใช่
อ่ะแล้วพี่มองว่ามีข้อดีข้อเสียไงครับกับการวัดผลสองแบบก็คือรวมกันมาออดิชั่นกับจ้างออดิชั่นแบบให้เล่นไปเลยคืนนั้นแล้วก็ออดิชั่นพี่คิดว่ายังไง
คือ
ดีเสียยังไงอ่ะพี่หมี
อ่าหมิงก่อนหมิงก่อน
กูเลือกนะ
อ่า
จ้างออดิชั่นในเวลามันเห็นผลที่สุด
ใช่ลูกค้า
ลูกค้า
อันนี้กูกูมีความเห็นต่าง
อ่า
อ่ะ
เพราะว่าเคยอยู่ในหมวดคนที่เป็นฝ่ายบริหารมาก่อน
อืม
ในร้าน
อืม
การออดิชั่นในเวลาเสี่ยงมาก ถ้าเกิดว่ามึงทำผลงานได้แบบไม่ work ในคืนนั้นมึงก็จะเสียลูกค้าไปหลาย
ตีนอย่างเงี้ย หลายหลายตังค์ใช่ไหม
อ่าใช่ป่ะและบางทีอะลูกค้ามันไม่ใช่ลูกค้าที่
ภาพร้านอ๋อ
<coughs> มาบ่อย
อืม
มันเป็นลูกค้าบางคนเคยมาครั้งแรก เวลาบางทีอะลูกค้าที่มามันไม่ใช่ลูกค้าประจำเขาไม่โอ้ยวันนี้ดีเจมาออไม่รู้แต่ลูกค้ามาครั้งแรก
เออ อืม อืม อ่า
ติดภาพไปแล้วร้านนี้ไม่สนุก
อ่าเออว่ะเออก็จริงโ
อ่า
ใช่
ทษ
จริง
อันนั้นเสี่ยง
โทษโทษโทษ
จริงอืม
อันนั้นเสี่ยงเขาเลยไม่ค่อย
บือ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 
ใช่เบอร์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 
ไม่ไม่ไม่แต่แต่แต่ก็มีเหตุการณ์ที่ดีเจที่ออดิชั่นได้เล่นผ่านแต่พอถึงเวลาเล่นจริง
อืม
ก็ไม่ work เหมือนกัน
เล่นไม่ผ่านใช่
อ่าใช่ก็มี
มี
เยอะเยอะเยอะ
มีเพราะวันนั้นเราก็เคยคุยกันอยู่ว่ามี
เยอะ
คือ <coughs> ถ้าเป็นโหมดนี้นะก็จ้างมาแหละ
จ้างมา
จ้างมาเล่นเพื่อดู
จ้างมาแหละถ้าไม่ work ก็ไม่จ้างแล้วแค่นั้น
ไม่ใช่ต่อไง
ใช่
เออไม่จ้างต่อแค่นั้นเอง
งั้นผมจ้างราคาเนี้ยและถ้าคุณรับได้ในราคานี้คุณมา
อ่า
ก็ได้
อ่
เจ๋ง
เฮ้ยหยุดหยุด
า
คุณได้เลย
อยู่ดีผมมานึกได้เรื่องหนึ่งมันมีการออดิชั่นโดยที่ไม่ได้พูดว่าออดิชั่นโดยตรงด้วยนะ
อ่า
อย่างสมมติหาแทนไหม
ใช่
อ่า
หาแทนสมมติผมหาพี่หมิงแทน
ใช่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 
อ่า
อืม
ใครหามาแล้วผมสามารถไปแทนได้แล้วสุดท้าย
อ๋อ อ่า
พอแทนหนึ่งครั้งปั๊บหลังจากนั้นได้รับการว่าจ้างให้ไปเล่น
อ่า
ได้เรื่อยๆเลย
ข้าพเจ้า
ใครใครจ้าง
อ่าฮะ ฮะ
ใครจ้าง
หมายถึงว่าคนที่จ้างอาจจะเป็น head ที่เขาหาแทน
อืม
เอาแล้วคนที่ให้ไปแทนอ่ะหลุดเหรอ
โดย ฮะ
ก็รู้ไง
คนนี้ไปคนนี้ให้ไปแทนไม่ได้หลุดแต่อาจจะแบบว่าสลับวัน relate วันลดวันเกลี่ยวันกัน
อ๋อก็คือแบบเอ้ยใช้ได้นี่เอามาใช้งานอะไรอย่างงี้
อ่าอะไรอย่างนี้
เออถ้าถ้าเกิดคนเก่าหลุดเขาได้แทง
อ่ะเออเออเนี่ยเนี่ยกำกำกำลังจะพูดเลยว่าแทนแล้วได้อ่ะ
อ่า
คือแทงหรือเปล่า
อ่าคือ
อ่า
เออถามเลยถ้าไปแทน
อืม
เราได้ ทุกคนคิดว่าไงได้แทนเลย
อ่า
เออ
มีกรณีเกิดขึ้น
ครับ
อ่าผม
เพราะเพราะมันเหมือนกันออดิชั่นเหมือนกันนะเพราะว่าคนเขานั้นเขาก็ต้องเรียกเราไปลองเล่นเหมือนกัน
ผมอะจะเป็นคนที่ไปเปิดแทนรุ่นพี่อยู่เป็นประจำหลายๆคน
อ่า
เวลาที่เขาจะ book เรา ผมบอกเลยไปคุยกับพี่เขาเลย
อ่า
จบแต่ถ้าพี่เขาแบบโอเคก็โอเค
เหมือน เหมือนกันผมก็จะบอกว่าไปคุย
อืมอืม
เออแต่ถ้า
กับพี่เลย
ใช่
แต่ถ้าแบบว่าเออเป็นร้านที่แบบว่าเออเรารู้ว่าเอ้ยพี่คนนี้รู้ก็
อ่ะคือไม่รู้ด้วยว่าใครดูแต่คือกูมาปลดเปิดแทนคนเนี้ยมึงไป
ผ่านทางนู้นนะครับ
อ่าก็ให้คนนั้นคุยเลยเออ
ถามเขา มึงไปถามเขาไปถามเขาเลยเพราะว่า
อืม
แล้วสมมุติ
กูรู้จักกันอยู่แล้ว
สมมุติว่าถ้าวันนั้นอ่ะไอคนที่ติดต่อเรามาเป็นหัวหน้าบูธแล้วทีนี้เนี่ยไอคนที่เล่นวันเนี้ย
อ่า
แม่งเสือกหลุดแล้วเราไปแทนมันอะไอคนนั้นเนี่ย
ทำไมถึงหลุดอ่ะ
อ๋ออ๋อมันอ่านเหมือนหมายถึงว่าเขาละเอาเนี่ยเขาเขาว่าไล่ไล่ออกพอดี
เขาลาลากิจ ลากิจอะไรอย่างเงี้ยไอไอคนไอสมมติสมมติเล่นผม
หรือยังไง
ไม่เข้าใจ
สมมติไอเบสเล่นวันนี้
อ่า
อ่า
รอบนี้
อ่า
แล้วมันมีคนนึงไอเบสสมมติไอเบสไม่สบายป่วยหรือขี้แตกเออ
อ่า
อ่า
พักแล้วแล้ว
อ่า
อ่าพัด
แล้วหัวหน้าบูธเป็นพี่พี่
อ่า
บอก
อ่า
ไปหาดีเจคนนึง
ให้พี่หมิงแทน
อ่ามาแทนอ่ามาเล่นปุ๊บ
เออเอาผมไปแทนแทนปุ๊บ แล้วทีนี้ร้านแม่งเสือกชอบแล้วอยากได้อยากได้ไอ้เหี้ยเนี่ยแทน
อ่า
วันเนี้ยเวลานี้
ไอเบส แทนไอเบสเลยถาวรมันพี่พี่คิดไง
อืม
มันคือเรื่องจริงที่กูทำมากับตัว
อืม ใช่
คือแม่งพูดลำบากใจมากเลยขึ้นอยู่กับว่าตำแหน่งมึงมีอำนาจเท่าไหร่
ใช่
มึงเขาเขาให้เขาให้อำนาจมึงแค่ไหนถ้าเกิดว่าทุกอย่างเด็ดขาดที่คำพูดของเจ้าของร้านก็ก็
อืม ก็จบไงมันก็จบไง
ง่ายๆมันก็ต้องไปคุยกันดีๆ
เออ
แดกเหล้าเปอร์เซ็นต์หลักๆเลยอยู่ที่คนที่ไปแทนจะพูดยังไงมากกว่าเ
ใช่
ใช่
พราะว่าถ้าเกิดว่า โอเคก็ตบปากรับคำหรือว่าเอออด้วยหมดมันก็มันก็ลงเอยอย่างนั้นอยู่ดี
เอาแบบว่าเอาแบบว่า
ถ้าปฏิเสธไว้ก่อนยังไงก็ไม่โดน
เอาแบบว่า
ถูกปะ
เอาแบบว่าเราไม่รู้จักกันเลยเหรอสมมติเราไม่รู้จักกันเลยอย่างเงี้ย
แล้วไปแทนได้ไงวะ
เอ้าเฮ้ยไม่
ไม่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 หมายถึงหมายถึงว่า
ไม่เขาเขาไปหาไง
เขาไปหามาเอง
เออ
ไม่ไม่หมายถึงหมายถึงว่าพี่หนุ่ยรู้จักสมมติพี่หนุ่ยรู้จักพี่หมิงพี่หนุ่ยรู้จักผมแต่ผมไม่รู้จักพี่ห
เข้าใจแล้ว อ่ะเข้าใจแล้ว
เออ
มิง
อ่ะเข้าใจแล้วแต่นี่เป็น
เราไม่รู้จักกันอย่างเงี้ย
เออ
คนหามา ใช่ไหม
เออเหมือนพี่หาหาผมไปแล้วผมไอ้เบสไม่รู้จักกัน
อ่าเข้าใจเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
อ่า อันเนี้ยเรื่องใหญ่
อันเนี้ยเรื่องใหญ่บอกเลย
เรื่องใหญ่
อยู่ที่คนเป็น head ด้วยทั้งนั้นนะ
เออ
ว่าคนเป็น head แม่งแบบใจกับอีกคนนึงเปล่า
อ่ะ
คือคือส่วนใหญ่อะปัญหามันจะเจอกับคนที่ไม่รู้จักกันมากกว่า
ใช่
ใช่แล้วแบบ
แล้วแล้วแล้วเราไม่เคยคุยกันไม่รู้ปูมหลังแค่เราไปถามต่อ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 กันมาแล้วเขาคิดว่าคนนี้เป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็น
สรุปมันเป็นใครเออ
อ่าใช่มันก็จะแบบว่าไอ้เหี้ยแม่งแทงกู
อย่างนี้ อืมอะไรอย่างงี้
อ่า
นู่นนี่นั่นใช่ไหม
จริงๆมันมีเรื่องก่อนหน้านี้ที่ที่เราเคยได้ยินเห็นป่ะที่
นี่ยังนี่ยังไม่นับเรื่องเด็กเรื่องผู้ใหญ่อีกนะ
ใช่
โอ้
ใช่
ใช่ใช่
ความเป็นเด็กความเป็นผู้ใหญ่อีกนะ
ใช่
ความเป็นเด็กความเป็นผู้ใหญ่นี่ก็ connection นะ
ใช่ใช่ใช่ความเกรงใจอ่ะ
ส่วนหนึ่ง
คือเคนด้าเป็นคนที่มีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างที่สามารถทำให้แบบได้ connection มาค่อนข้างเยอะ
อ่า
ใช่
แล้ว connection ดีมากๆหนึ่งคือข้อดีของคนมี
อ่า
connection คือไอ้เชี่ยงานแม่งไหลมา
อ่า
ไหลมาเทมาจริง ๆ อันเนี้ยข้อนี้ต้องยอมรับ
ใช่
อีกหนึ่งคนที่มี connection ดี ๆ นะ ไดโนไดโนของเราเนี่ยแหละ ไอ้เหี้ย connection แม่งแบบลงมหาลัยโยนให้ครูโยนให้แบบ ยอดเยี่ยมที่สุดเลย ปัญหาคือคุณบริหารมันได้ดีแค่ไหน
อืม
ใช่
เออ บริหารความสัมพันธ์ด้วยนะ
งั้นจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ connection พวกเนี้ย
อืม
ที่แบบว่าเราพูดกันว่า connection connection เนี่ย
ล้านล้าน
connection ไม่คืองานเว้ย connection ไม่คือเงินถูกป่ะ
อืม ใช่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 
อ่า
เราจะหามันได้ยังไงวะ
อ่ะอย่างแรกเลย เริ่มจากง่ายๆ
ตัวเราเอง
ใช่
ตัวเราเองก่อน
เรารู้จักใครก่อน
นี้ พี่ลองเล่ามาหน่อยกว่าพี่จะมาถึงตรงเนี้ยพี่แบบได้ connection ต่างๆนานามายังไงบ้าง
อ่ะ ผมแค่ผมรู้จักพี่บอย
อ่า
อ่า รู้จักพี่บอยได้จากเว็บไซต์ อัพกระจาย ดอท คอม โทรหาเลยแล้วก็อยู่ใน
อ่าโอเคโอเค อ่า
community เว็บไซต์อยากได้เครื่อง
อ๋อโอเคอ่า
พี่บอยบอกมึงมาเลย เครื่องอุปกรณ์
อ่า
DJ คือแบบเต็มเลยเออก็แบบเริ่มลงแข่ง
อ่า อ่าอ่าโอเคอ่าแข่ง
ผมหา connection จากการแข่งนั่นแหละนะ connection ตรงนั้นแล้วก็อ่ะเริ่มรู้จักเลยว่า
อ่า
เอ้ย แม่งที่สี่ของ Pioneer เอส เอ็กซ์ connection อย่างเลยนะ เป็นคนช่วยเหลือคนอะแล้วเวลาใครถามอะไร ผมก็จะเดินไปตอบให้ ตอบตอบตอบ
อย่างแนวทางของพี่นัตตี้เนี่ยได้มาจากการแข่งขัน connection มันไม่ได้อยู่ดีก็วิ่งเข้ามานะเว้ย
ไอ้ที่ต้องวิ่งไปหา
แล้วเป็นหา
เออ วิ่งไปหา
connection นี่คือเราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะแบบมันดึงดูดมันเข้ามาหาเรา
ใช่
อย่างแรกเลยนะอย่างพี่นัตตี้แข่งได้ที่สี่
อ่า
งาน เอส เอ็กซ์ งานนั้นผมก็แข่ง
อ่า ใช่ใช่ใช่
พอได้ที่สี่ปุ๊บคนก็อยากจะเอาไปโชว์
ใช่
พอเอาไปโชว์เสร็จปุ๊บเจอคนหมู่มาก
อ่า
เราก็พัฒนาต่อไปในวงการเรื่อยๆทำงานนู่นนี่นั่น
ถูกต้อง
connection มาแบบนี้มันมีเส้นทางของมันนะเว้ย connection อ่ะหมิงกว่าจะมาเป็นหมิงทุกวันนี้มึงเริ่มต้นไง
ใช่
ก็เอาจริงก็แรกๆก็เนี่ยเนี่ยแหละครับพี่นัตตี้ครับคนแรกในวงการที่เห็นผมมาแล้วทุกรูปทุกแบบ
ทุกรูปแบบ
นัตตี้เรือจ้างอีกแล้ว
ใช่
คือแบบตอนที่ยังไม่ไม่รู้จักใครเลยไม่เป็นไรเลยไม่ไม่ได้เป็นดีเจเลย
ใช่นี่ คนแรกเลยที่รู้จัก
นี่คือคนแรกที่แบบว่ารู้จักกันในฐานะคนที่กำลังจะเป็นดีเจเอาเป็น
เป็นลูกค้าอ่ะ
เออ
ลูกค้า
เออ
อืม
เห็นไหม
อ่า
เห็นไหมนี่ก็วิ่งเข้าไปหา
ใช่
ใช่
พอพี่เบนตี้ไม่ได้เอาเครื่องไปหน้าบ้านแล้วขายหมิง
ถูกต้อง ถูกต้อง
หมิงเป็นคนจะไปหาเครื่อง
แล้ว
อืม
แล้วก็พวก connection งานกลางคืนผมก็ไปเล่นครั้งแรกไป
อ่า
audition เลย
อ๋อนี่เห็นไหมอันนี้คือไปอ
อืมนี่ออดิชั่น
เล่นที่เดียวกันเล่นที่เดียวกันตอน
อ่านี่ไปอ
ไปออดิชั่นได้เป็นดีเจออร้านแรกในชีวิตแล้วก็ติดเลย
นั้นเล่นที่เดียวกัน
อ่า
แล้วพี่เชื่อ
นั่นแหละ
อ่า
เชื่อไหมผมจำ
ประมาณนั้น
story นี้ได้ด้วยน้องเท้าวันนั้นนะพี่ออฟพี่ออฟออฟติกอะบอกว่าไงรู้ป่ะพี่หมิงบอกว่าพี่ผมเพิ่งมาออกครั้งแรกครับผมไม่เคยเล่นที่ไหนเลยพี่ออฟบอกเอาเลยโอเคเยี่ยม
ออปติก
อ่า
รับเลยรับเลยพี่อ้อมบอกยกนิ้วโป้งให้เยี่ยมรับเลย
เห็นไหมว่านี่คือเส้นทางของ connection เว้ย
อืม
connection ไม่ได้แบบเอ้ยมึงต้องเข้าไปตีซี้กับเขาต้องเข้าไปแดกเหล้า
อืมอ่า
ไอไอการการตีซี้
สังคม มันก็ใช
ได้ได้แต่
แต่มันไม่ใช่เขาเรียกอะไรเอาพูดพูดว่ามันไม่ยั่งยืนแล้วกันก่อนที่ก่อนแต่คือ connection ที่มึงได้มาตอน
อันดับแรกใช่ไหม
ก้าวแรก
แรกใช่
อันดับแรก
มึงเป็นคนขวนขวายหาเอง
ออดิชั่น
เออ
ถูกป่ะ
เท่านั้น แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังพยายาม
อ่าถูกป่ะ อ่าถูกป่ะ
หาอยู่ดี
คือมันเป็นการเข้าไปก่อนตัวเราเองอ่ะทำก่อนไม่ใช่แบบ
อืม อืม
อยู่ดีอ่าสมมุตินะกูเป็น DJ อยู่ดีก็เข้าไปแดกเหล้าของเขา
อืม
แล้วอ่ะโอเคอาจจะซี้กันอาจจะใช่เว้ยมันอาจจะได้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสมมตินะสมมติสมมติว่างานมันเกิดแบบไม่พอ
อืม
เขาจำกัดคนแล้วคุณอยู่เบอร์ท้ายมันทำให้คุณไม่สามารถเขาเรียกอะไรมันปั้นโอกาสเองไม่ได้
ถูกต้อง
มันปั้น connection เองไม่ได้นี่คือปั้น connection มาเอง
ใช่ใช่
นี่ก็ปั้นขึ้นมาเองหลายๆคนที่คิดว่าแบบเฮ้ย connection เนี่ยโอ้โหมึงต้องรู้จักคนนั้นคนนี้ก่อนอันนั้นอ่ะมันคือผลสัมฤทธิ์แล้วของ connection มันคือผลลัพธ์เว้ยแต่ว่าคนที่อยากจะมี
อ่า
connection อ่ะมันต้องเริ่มต้นสิ่งที่แบบเนี่ย
มันเริ่มจากศูนย์
เออเริ่มจากศูนย์ก่อนเลย
แนะแนะนำเรื่องหนึ่งผมก็เป็นคนที่ขวนขวาย connection อยู่พอสมควร
อ่า อ่า
แต่ผมไม่ได้เป็นคนไปเที่ยว ไม่ได้เป็นคนกินเหล้าบ่อย จะบอกว่าก่อนที่จะวิ่งเข้าไปหา connection น่ะสิ่งหนึ่งที่เราต้องมีก็คือเราต้องมีฝีมือก่อน
ไอ
เฮ้ย
้
ใช่
อันนี้คือเรื่องจริง
เรื่องจริง
เออก็ด้วยก็ด้วยก็ด้วย
เพราะ เอาจากส่วนตัวของผมเอง ตอนเด็กๆอ่ะตอนเรายังไม่เก่งอ่ะเราขอใครอ่ะรู้จักหมดนะ แต่เราไม่เคยได้เล่นเลย แต่พอวันที่เราเริ่มมีฝีมืออะ แค่เราพูดว่ามีร้านให้ลงบ้างปะได้เล่นแหละแป๊บเดียว
ใช่
นี่ยังไม่ได้พูดว่าระหว่างทางแม่งใช้เวลากี่ปี
อ่าอันนี้คือช่วงช่วงหลังแล้ว
ใช้เวลานานแค่ไหน
ช่วงหลังแล้ว
ในช่วงหลัง เพราะฉะนั้นประเด็นอยู่ตรงที่ว่าต้องมีฝีมือก่อน อย่าคิดว่าแค่นี้คือพอแล้ว มีคนเก่งกว่าเราอีกเยอะ เพราะฉะนั้นยิ่งฝีมือดีเท่าไหร่บวกกับ connection เนี่ยมันยิ่งพาไปได้ไกลมากขึ้น
ไอ้ที่แบบว่าไม่ต้องเก่งก็ได้รู้จักคนก็พอ
มันอยู่ได้มันมันอยู่ได้ไม่นาน
ไม่จริงไม่จริง มันอยู่มันอยู่ได้ไม่นานมันอยู่ได้ไม่นาน
no no no
ก็นั่นแหละไอ้ไอ้เรื่องนี้ผมว่านะมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ว่า
เออ
หลายคน ไม่คิดนะ
อืม
เรื่องต้องมีฝีมือถึงจะเข้าไปใน connection เพราะแม่งเป็นสิ่งที่คุณต้องมี
ใช่
เพราะไม่งั้น connection เขาจะเอาอะไรจากคุณ
basic พื้นฐานมากคือคุณต้องเก่ง
ใช่ป่ะ อ่าต้อง
เพราะอย่างผมอะอย่างผมอะที่ที่พี่เขาดันผมเข้าไปตรงนั้นอะเขาบอกว่าเขาเหมือนผมมองว่าเขาเหมือนน่าจะเห็นแววว่ามึงอาจจะเล่นได้
ต้องมีราคาให้แลกไง อืม
ให้ไปลอง พอไปลองเล่นไม่ได้เขาก็เอาผมออก
อืม
ผมก็ไม่ได้กด
เออ
ก็แค่นั้น
นี่นี่นี่คือนี่คือเป็นประเด็น
นี่คือ connection ดีเลยนะ connection ผมดีมากแต่เขาไม่เอา
ไม่แล้วก็เนี่ย แล้วก็นี่คือเป็นประเด็นของคนบางคนที่ทำไมต้องมาเรียน DJ หรือไปโรงเรียนดีเจที่แบบว่ามีคนนู้นคนนี้ทำงาน
เฮ้ย tie-in เหรอ
นะ
tie-in tie-in กูรู้
เออ
tie-in tie-in
กูรู้เลยมันพูดปุ๊บกูรู้เลยเดี๋ยวจะ tie-in ไม่แต่อันนี้เรื่องจริงเว้ยคือจะพูดว่าทางลัดก็ไม่เชิง
อืม
การที่คุณไปเรียนในโรงเรียนดีเจมันแอบจะเป็นทางลัดเล็กๆ <laughs> เพราะว่า
ไม่แต่มันมีคนคิดแบบนี้จริง ๆ อยู่แล้วไงมีไง
มีเยอะ
มีคือมันอยู่กูว่ามันอยู่ที่อันนี้ไม่ได้
เยอะ
อยู่ที่ mindset แต่ละคนนะ
ไม่อ่า
ยังไม่เซ็ตนะ
ไม่ไม่ได้พาดพิงนะฮะแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับโรงเรียนด้วยว่าเขาใช้ตรงนี้เป็นจุดขายหรือเปล่ามีงานให้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ซึ่ง ลงที่ที่นี่บอกเลยว่าที่นี่ไม่
ไม่
ไม่มี
ที่นี่ไม่ที่นี่ไม่ที่นี่แบบว่ามีงานให้กูไหม
จริงจริงมาเลยบางคนบอกว่ามันมันบอกเออผมเป็นคนจัดอีเวนต์ครับบอกสวัสดีครับชื่อ
เออ
โอ้พี่ครับจ้างได้นะครับ
ผมครับฝากเนื้อฝากตัวจ้างได้ว่างว่างครับ
เออ
อ่า
ว่างมากๆเลยครับ
คืออย่างนี้ก็ก็เอาจริงๆอ่ะผมจะบอกว่าเวลาไปเรียนโรงเรียนดีเจมันเป็นเหมือนทางลัดเล็กๆคือไม่ใช่ทางลัดว่าทำให้มึงแบบมี connection เร็วหรือเก่งนะแต่ว่ามันเป็นทางลัดในการเข้าสู่สังคม
อืมอืมอืม
ของดีเจมากกว่า
เหมือนเหมือนเอายกตัวอย่างง่ายๆไอตัวเมื่อกี้ไอเสื้อเทาๆเมื่อกี้ไอเคนยา
อ่าอ่าเทาเมื่อกี้
คือคืองานแรก ๆ
อ่า
ที่ผมให้มันอ่ะ ก็คืองาน ง่ายไม่ได้ยาก
อ่า อ่า
อ่า
แทนบ้างอะไรบ้าง ผมพอจะเห็นมันเล่นได้ ผมก็หยิบมันไปเล่น
อ่า อ่า
แต่พอหลังๆแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
กิน
ถ้ามันเล่นไม่ได้อะ
อ่า
มันก็ผมก็ไม่เอาไว้อยู่ดี
ไม่เอา มันก็ไม่ติด
นี่นี่คือสิ่งที่ต่อให้รู้จักแต่ไม่มีฝีมือ
เออ
ก็เหมือนเดิมสำหรับผมนะคิดว่าก่อนจะทำให้ connection นั้นแข็งแรงได้อะเราต้องมีฝีมือที่ดีก่อน
เก่ง
ไม่จำเป็นต้องเก่งเวอร์หรอกนะ
แน่นอน
แต่แบบเอาให้เล่นได้ดีอ่ะ
แน่นอน
ก่อน
อืม
ผ่านมาตรฐานนะ
ถ้าถ้าต้นไม้รากแข็งแรงคุณก็ยืนต้นได้นาน
ยา
อียา อ่า อ่ะไป
เราไม่ได้อยากให้มองว่าการหา connection แม่งต้องใช้พรรคใช้พวกเล่นพวกเล่น
เออ
ใช่
พรรคอะไรแบบเอ้ยมึงถิ่นกูถิ่นมึงอะไรอย่างเงี้ย
กลัวดีเจแบบว่าที่เกิดใหม่อะ
หรือแม้กระทั่งต้องไปทำนิสัยไม่ดีเพื่อให้ได้พวก
แม่งจะคิดเรื่องนั้น
อ่าอะไรอย่างงี้ใช่
อ่าไม่ work
ทุกคนเคยเป็นคนที่ no name มาก่อน
อ่า
ดีกว่าเอออย่างนี้ดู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 กว้างดี
อ่าใช่ครับอืม อ่า
อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกัน อย่างที่บอกครับถ้าใครอยากจะได้ connection คุณต้องเดินเข้าไปก่อนหาเองสร้างเองก่อนแล้วเดี๋ยว connection ที่ดีจะตามจะวิ่งเข้ามาเอง
เริ่มต้นที่ไหนได้ครับ
ที่นี่ครับ DJ LAB SIAM เย้ ขายเลยแล้วกัน ถ้าใครอยากจะเริ่มต้นการเป็น DJ นะซึ่งแบบว่าที่นี่เราไม่ได้สอนกันแบบว่าเขาเรียกอะไรกูจริงจังนะกูสอนจริงจังนะแต่เวลาเรียนมันสนุกแล้วเราก็แบบเฮฮาเป็นกันเอง
อ่า
หลายๆคนที่มาเรียนก็เป็นเพื่อน
ใช่
สักพักเป็นพี่
เป็นพี่เออ
สักพักเป็นเพื่อนร่วมงานแบบว่า friend friend อะเราไม่ได้แบบว่าเฮ้ยกูอาจารย์มึงศิษย์กูเหี้ยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ขนาดนั้นนะครับผม
ตามไปฟังได้ ตามไปก๊อปเซตอาจารย์ได้ครับ
เออบางทีก็เสร็จแล้วก็เนี่ยตามไปดูไปดูเสร็จก็แทงงานแม่ง
อืม
<laughs> แทงงานอาจารย์ไม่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 มีแต่ว่าที่นี่บอกก่อน
ย่าเนี่ยชอบบอกว่าขอหน่อยขอหน่อยพี่
นี่เขาขอไง
ไอ้ยังไม่ชอบก๊อปคู่เพลงไปเล่น
ขอพุ่งเพลง
แต่สำหรับคนที่คิดว่ามาเรียนแล้วอยากได้งาน
อ่ามา
อันนี้บอกก่อนนะที่นี่ไม่ได้มีงานให้แต่ถ้าคุณเข้าตากรรมการ คุณก็ได้งาน
อ่า
เพราะว่าที่ทำกันอยู่นี่ก็คือทำงานดีเจกันอยู่แล้วนะฮะเราก็จะแบบมีงานนู้นงานนี้เข้ามาเรื่อยๆหลายๆคนเนี่ยที่ทำงานด้วยกันก็เรียนมาจากที่นี่
ใช่ อืม
และหลายคนที่มีงานที่ดีกว่าเราก็เรียนมาจากที่นี่
ใช่มีมีมี
ได้
<laughs> มีอ่ะนั่นแหละครับก็
และเดี๋ยววันนี้ก็ขอลาไปก่อน
อ่ะลาไปก่อนแล้วฮะเดี๋ยวไปเจอไลฟ์หน้าเรามีเรื่องมาคุยกันอีก
DJ LAB SIAM อยู่ที่
ไปครับสวัสดีครับอยู่ที่ไหนเอากูก็จะไปมึงก็จะพูดแล้ว
ลีโดคอนเนคชั่นสอง Siam Square Soi สาม
ซอยสาม
อ่า
มาเจอได้ทุกวันครับ เปิดเที่ยงปิดสองทุ่มครับ ลาไปก่อนครับ
อ่า
สวัสดีครับ
เออ
เฮ้ยปิดไปจบแล้วไปสแครแจม